กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาว หลวงปู่ทวด นางสาว kornnika Hlorphan ครั้งที่รหัสความเพียรหนึ่งสี่สอง ครั้งที่สิบ วันที่ สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี สอง ค่ะ บทสวดธรรมนิยามะสุตตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตติยัง วิหารติเจตวเน อานาอานากปิทิกัสสะอาราเม ตัตตะระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติพัน พระพันเตติเตภิกขุภคว โตปัจจโสสุง อภควาเอตถะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคนา ตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิ ทิตาวสาธาตุธัมมัตติทิตตาธัมมนิยามัตตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุ ชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญจเปติปันทะเปติวิวารติวิภาชติอุตตตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตหวสาธาตุธัมมัตถิตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิส เมติอภิสัมพุชชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวารติวิววิภาชติอุตตตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวอัฏฐาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันถะเปติวิวารติพิภาชติอุตตานีกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทัมมะโวจะภควาอัตตมะมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุน ติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาเปลอีตีตังนานวาคาเมย นปปติกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทะตีตัมปะหีนันตัง อัปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิทธามโนภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ห่อนแห้นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจฉเชวะกิจจมาตัปปังโกกัน ชัชยามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผิดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอาจิคเมมุนิ มุนีผู้สงบ ย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ แปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรม ทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่า ว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อุทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมายามาริตัพพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอาจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุนทโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสสติจักนอนทับ ปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคารังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตตถังหาประโยชน์ไม่ได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปาสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันตติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริงสุจะมริสเสรัสสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเถวหังมริสสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอตถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิภเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐานีอธิคตาทีคายุโกสันทาโหนตุ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสิขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพนักขัตตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญญจันตุสัพเพสามตินังสมิชสมิสชันตุโวบทสวดหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปันติทานะคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสตถิงกโรณเทตะเทเตทะวิหารมันทะเล เถราจะมัชฌา นวกา จะภิกขโว สาวาสารามิกาธานะปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัมปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุ ชาเยปิจะอันทสัมภเวสัมภวา สังเสทชาตาอัท โวปปาติกา นิยายานิกังธัมมวรังปฏิจจะเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรณตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะภุคลา สังโฆโหตุสมัคคโวควะอัต ตถายะจะหิตายะจะอัมเหรักขตุสัพธัมโม สัพเพปิธัมมจาริโน วุฒติงสัมปานุปุนิ เนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเว จะฉันโตกาเวเทโลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตนังสมิทังเนตุเมทนิง มาตาปิตาจะอัตตรชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคาถาบทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภายปัตตาจะนิพพยา โสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปินาปานิโน เอตตาวตาจะอัมเอเหหิ สัมภตังปุญญสัมพัตปัตทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัพปติสิทธิยา ทานังททันตุสันทยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมลังคลังขันตุสัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมทันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ จบบทสวดมนต์ความเพียร อี พี สอง เท่านี้ค่ะ สาธุ